รู้ไหมว่ายาคุมไม่ได้มีแบบทานรายเดือนเพียงอย่างเดียว เราคงชินกับการทานยาคุมแบบรายเดือน แล้วก็มีหลากหลายยี่ห้อมาก แบบนี้ข้อเสียสำหรับคนที่ชอบลืมทานยา เพราะว่าบริหารจัดการยาก ดังนั้นวันนี้เราจะมีทางเลือกอื่นๆ มาบอกเพื่อนๆทุกคน ยาคุมฉุกเฉิน ซึ่งเหมาะกับคนที่ไม่ค่อยได้อยู่กับแฟน เดือนหนึ่งไม่เกินสองครั้ง หรือนานๆเจอกันที สาม อันนี้มันดูล้ำมากเลย เรียกว่ายาคุมแบบแผ่นแปะ เหมาะมากกับคนที่ขี้ลืม เพราะแปะทีเดียวเนี่ย อยู่ได้นานเลย หนึ่งแผ่นอะใช้ได้หนึ่งสัปดาห์ และอีกอย่างเนี่ยแผ่นแปะมันเล็กแค่นี้เอง ซึ่งแบบนี้นักดื่มจะชอบมาก เพราะว่าการดื่มแอลกอฮอล์จะไม่มีผลกับยาคุมเลย สุดท้ายเลยนะครับ เป็นการฉีดยาคุมแบบรายเดือน หรือการฝังยาคุม และข้อเสียนิดเดียวครับ คือประจำเดือนจะไม่มา ตอนนี้มีนวัตกรรมใหม่ด้วยเขาฉีดแบบรายเดือน เดี๋ยววันหน้าจะมาเล่าให้ฟัง ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากรู้ว่าตัวเองเหมาะกับยาคุมแบบไหน ทักถามกันได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามให้ผมด้วย